สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะพามาทำ แกงเผ็ดเครื่องในไก่นะครับผม ก็มีเครื่องในไก่แล้วก็ พริกแกงเผ็ดนะครับ แล้วก็จะมีเครื่องมีเม็ดพริกไทยใบมะกรูด แล้วก็ มะเขือกับถั่วผักนี่แล้วแต่ชอบนะครับ จะใส่ผักกะหล่ำใส่ กาดขาวอันกวางตุ้งก็ได้นะครับ นะแต่ผมใส่แค่นี้ครับ ไปทำกันเลยครับ เปิดไฟเติมน้ำเลยนะครับ เติมน้ำไปหน่อยนึงนะครับ แล้วก็เอาพริก แกงเผ็ด ลงไปคั่วเลยครับ คั่วให้หอมเลยครับ เสร็จแล้วก็ตามด้วยเครื่องในไก่ครับผม คั่วเลยครับ เขียว ไก่จะสุกแล้วนะครับ เราก็เติมเครื่องครับ ผงชูรสไป1ช้อนชาครับ รสดี ก็ไป1ช้อนชาครับ ตามด้วยน้ำปลานะครับ1ช้อนโต๊ะครับ ถ้าใครชอบหวานก็เติมน้ำตาลนะครับผม เติมน้ำตาลไปนิดนึงก็ได้นะครับ เติมไปสัก1ช้อนโต๊ะก็ได้นะครับ คั่วไปเรื่อยๆครับ พอมันใกล้สุกเราก็เติมน้ำแล้วก็เติม ผักลงไปได้เลยครับ แล้วก็ ต่อไปเติมน้ำครับผม เติมน้ำให้ ท่วมตัวไข่เลยนะครับ รอมันเดือดแล้วเราก็ใส่ผักลงไปเลยนะครับ ตามด้วยใบมะกรูดนะครับ โดยความเผ็ดร้อนด้วยเม็ดพริกไทยสดนะครับ เสร็จแล้วเราก็ ปิดฝา ให้ผักมันสุกก่อนนะครับผม ตอนนี้ก็ได้แล้วนะทุกคน นี่นะครับหน้าตา สุกแล้วนะครับผักก็สุกแล้วครับผม เสร็จแล้ว เราก็ไป ใส่จานกันนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ